ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง รายการอวดเครื่องมือครับ <laughs> ขาเก่าเจ้าประจำครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับเป็นเครื่องเป่าลมร้อนของ Milwaukee อีกแล้วครับ Milwaukee นี่สีแดงนะครับ ราชันแดงผมส่วนมากผมจะใช้ของ Milwaukee นะครับ เพราะว่า เนื่องจากหลงไหลกับคุณภาพนะครับ คุณภาพแล้วก็ ความสวยงามของ ตัวเครื่องนะครับ การประกอบแล้วก็ หลายๆอย่างครับ ความสะดวก ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมร้อนครับเครื่องมือชนิดนี้ จะใช้ได้กับ แทบจะ ใช้ได้กับทุกช่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างไฟ ช่างรถยนต์ ช่างสี ช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าที่จริงนะมันอาจจะมองว่าเป็นเครื่องมือที่ไม่จำเป็น ไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่ที่จริงแล้วจำเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่รายละเอียดให้ฟัง อย่างสมมติเนี่ยช่างยนต์เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะครับ ตัวเนี้ยสามารถ เป่าลมร้อนครับเนี่ย นะครับ ไล่ความชื้น ของหัวเทียนไล่ความชื้นของจานจ่าย คอยจ่ายไฟของรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับรถยนต์รุ่นเก่าๆเนี่ยจะใช้คอยจ่ายไฟที่เป็นกะลาครับบางทีโดนน้ำเนี่ยเครื่องจะดับเลยนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ นั่นแหละพอโดนฝนหรือว่าโดนน้ำอะไรเนี่ยจะใช้ตัวนี้ไล่ความชื้นได้ครับเป่า นั่นแหละแล้วก็ ช่างไฟ สามารถใช้เป่าสายไฟเพื่อปอกเปลือกได้นะครับ ปอกเปลือกสายไฟลักษณะที่ว่าลืมเอาครีมปอกเปลือกสายไฟไปหรือว่า จะไล่ความชื้นของวงจรหรือว่า สามารถละลายตะกั่วได้นะครับความร้อนของตัวเนี้ยตัวนี้ก็สามารถละลายตะกั่วได้เช่นกันครับ พลาสติกตรงไหนที่แข็งๆหมดอายุเราจะดัดโค้งดัดอะไรก็ใช้ความร้อนเป่า ให้พลาสติกอ่อนตัวแล้วก็ใช้ดัดโค้งเข้ารูป งานสี ใช้ลอกสีรถยนต์ได้ครับ ใช้ลอกสีรถยนต์โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยาลอกสีหรือว่าเราไม่ ต้องใช้ไฟแก๊ส ส่วนใหญ่เนี่ย สีรถยนต์ที่มันเป็นสีเก่าๆรถรุ่นเก่าๆเนี่ย จะใช้สีโป๊นะครับเรียกสีโป๊โป๊หนาเนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้ไฟแก๊สครับ ไฟแก๊สแต่ทีนี้ไฟแก๊สเนี่ย ข้อดีก็คือลอกง่ายครับแต่ว่าถ้าสมมุติเราไปลอกเราทำสีบริเวณที่เป็นถังน้ำมันครับตรงคอเติมน้ำมันนะครับ ตรงรูเติมน้ำมันนะบางทีเป็นรถเบนซินเนี่ยเราไม่ได้ถอดถังน้ำมันออกเนี่ย เราใช้ตัวนี้ลอกแทนได้ครับตรงบริเวณถังน้ำมันเพราะว่าตัวนี้อาจจะไม่มีประกายไฟครับจะปลอดภัยน้อยกว่าใช้แก๊ส นี่คือข้อดีครับ แล้วก็ สะดวก ครับแต่ข้อเสียเลยคือแบตเตอรี่เนี่ย ต้องใช้แบต แอมป์เยอะๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะกินแบตเหมือนกันครับตัวนี้เครื่องมือชนิดนี้จะกินแบตนะครับ ชุดนี้นี่ผมสั่งมาเนี่ย ผมสั่ง ตัวเครื่องมาแล้วก็แบตเตอรี่6แอมป์เนี่ย ทั้ง2ก้อนเลยนะครับผมสั่งแบตเตอรี่6แอมป์มา2ก้อนเลยแล้วผมมาซื้อเพิ่มเติมอีกต่างหากนะครับเป็นแบตเตอรี่6แอมป์เช่นกันครับ เพราะว่าเครื่องมือประเภทนี้ถ้าจะใช้ลอกสีเนี่ยแบตเตอรี่ต้องใช้6แอมป์2ก้อนต้องใช้ถึง2ก้อนนะครับถึงจะเอาอยู่ถึง3ก้อนเลยครับถ้าลอกเยอะๆเพราะว่าค่อนข้างจะกินไฟครับ แต่ทีเนี้ย ตัวเปล่าเนี่ยไม่แพงนะครับตัวเปล่าเนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทถึง 5,000 แล้วแต่ร้านนะครับแต่ถ้ารวมแบตเตอรี่ด้วยเนี่ย ผมได้มา 7,000 กว่าเช่นเคยครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าซื้อแยกเนี่ย6แอมป์เนี่ย 2,000 แล้วครับพอ 2,000 กว่าด้วยถ้าเป็น6แอมป์แล้วแต่คนขายนะครับถ้าขายตามกลุ่ม ตามกลุ่มของเขาเลยเขาก็จะขายอยู่ 1,900 2,000 เนี่ยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถ้าอยากได้เป็นชุด พร้อมกระเป๋าพร้อมกล่องพร้อมอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็จะมองสวยงามเรียบร้อยมองมีเป็นกล่องเป็นของตัวเองมองเรียบร้อยดีเวลาเก็บสว่านเก็บบล็อกกระแทกไร้สายเก็บเครื่องเป่าลมร้อนเนี่ยก็เป็นระเบียบครับของใครของมันเนี่ยทีนี้ก็จะสูงหน่อยครับ นะครับ ถ้าเป็นระบบใช้ไฟฟ้าเหมือนสมัยก่อนเรา ราคาไม่แพงครับ 1,000 บาท 2,000 บาทก็ซื้อได้แล้วครับ เครื่องเป่าลมร้อนแบบใช้ไฟฟ้านะครับแต่ทีเนี้ย มันมีสายไฟมันก็สะดวกสบายสู้ใช้แบตไม่ได้นะครับ ตัวนี้ สารพัดประโยชน์นะครับที่จริงแล้ว ช่างบางคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็น บางอู่อาจจะไม่มีด้วยซ้ำไปแต่ผมมีครับผมมีตั้งแต่ตอนที่ใช้ เครื่องมือประเภทแบบมีสายแล้วครับเครื่องเป่าลมร้อนผมมีครับ ผมใช้ประจำ ส่วนเครื่องเนี้ยสามารถเป่าไข่สุกเลยนะครับ เป่าไข่เนี่ยถ้าสมมติ ไปทำงานข้างนอกเนี่ย ร้านค้าไกลร้านค้าเนี่ย <laughs> หาซื้อไข่ไก่ เป่ากินได้เลยนะครับสุกครับผมลองแล้วสุกครับ เพียงใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียว6แอมป์เนี่ยไม่หมดเลยครับเป่าไข่ไก่สุกครับ ของ Milwaukee เนี่ย ก็บอกตรงๆนะครับค่อนข้างที่จะเป็น สินค้าที่ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ จะแพงมากบางทีเนี่ยผมเข้าไปดู ยี่ห้ออื่นนะครับยี่ห้ออื่นที่เป็นสีเหลืองอย่างดีวอลเนี่ย ที่เป็นแบตเตอรี่เหมือนกันเนี่ยถูกกว่านะครับถูกกว่า บางทีนึกอยาก จะลองเหมือนกันนะครับแต่ว่า แหมเรามีลงทุนกับแบตเตอรี่เนี่ยไปเยอะแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Milwaukee เนี่ยก็ตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ ยังไม่เคยมีปัญหา ค่อนข้างที่จะคุณภาพดีนะครับ เนี่ย เครื่องมือประเภทนี้ ขายไม่ค่อยดีครับผมถามคนขายเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับไม่ค่อยมี ช่างให้ความสำคัญเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับแต่ว่าที่จริงแล้วประโยชน์เยอะนะครับอย่างช่างประดับยนต์ ที่ประกอบ พวกคิ้วรถพวก body รถอะไรต่างๆเนี่ยไปเจอรถรุ่นเก่าๆแล้วถอดไม่ออกเนี่ยยางแข็ง เราไปงัดไปแงะเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับอาจจะกรอบใช้ตัวนี้เป่าได้ครับเป่าให้นิ่ม หรือว่าบางทีรถรุ่นเก่า จอดอยู่นานหรือใช้นานตากแดดมานานคิ้วอาจจะโค้งหลุดมาโกงแข็งดันไม่เข้ากาวทาไม่อยู่ใช้ตัวเนี้ย เป่าให้ร้อนแล้วก็ดัดได้ครับ ประโยชน์เยอะครับแต่ว่าประโยชน์บางคนอาจจะมองว่าเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สารพัดประโยชน์นะครับ หัวนี่เขามีแถมมาให้2หัวนะครับอีกหัวจะเป็นหัวโค้ง แล้วก็สามารถเป่า ถุงได้นะครับละลายถุงแบบแพ็คถุงอะไรพวกนี้แต่ผมไม่เคยใช้นะครับผมไม่เคยใช้ผมใช้กับ งานเกี่ยวกับรถยนต์ครับตัวนี้แล้วก็ บางทีทากาวร้อนหรือกาวตาช้างเนี่ย ทาบางทีเราไม่ต้องจับฝากาวจะแห้ง ใช้ตัวนี้ฉีดเป่าเลยครับพอร้อนหน่อยกาวก็จะแห้งจะติดง่ายครับ สมมุติเราทากาวพลาสติกหักเราเอากาวตาช้างหยอด ฝากาวจะแห้งเนี่ยช้าบางคนเขาไปเอาขี้ฝุ่นเอาแฟบเอาแป้งอะไรมายาให้มันแห้งไว ผิดประเภทครับนี่ครับใช้ตัวนี้เลยครับเป่า พอโดนความร้อนกาวก็จะแห้งไวเราไม่ต้องจับให้เมื่อยมือนานครับ นี่ครับ ก็นำมาอวดกันนะครับช่วงนี้ผมเพิ่งจะว่าง วันนี้นะครับที่ว่าปกติก็จะยุ่งงานตลอดนี่ก็ที่ว่างก็เพราะว่า ฝนมันตกครับแล้วผมยังไม่ได้ทำท่อน้ำ น้ำมันท่วมที่ทำงานครับ เข้าไปดู Facebook เข้าไป ดูเพื่อนอะไรแต่ก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรใครนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะติดลมกันยาวครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยุ่งแล้วครับพรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อก็เลย เอามาอวดเพื่อนๆนะครับซื้อเครื่องมือ ซื้อจริงครับผมซื้อจริง ซื้อจริงเจ็บจริงจนจริงจ่ายจริงครับ เนี่ยครับ เป็นของ Milwaukee ครับซื้อ ก็กับ Milwaukee เนี่ยผมหมดไปหลายตังค์นะครับ แล้วก็บางชนิดก็ไม่ได้ทำรีวิวนะครับเนื่องจากยุ่งงานเดี๋ยวว่างๆก็จะทยอย ค่อยๆนำมาอวดนำมาโชว์นำมาแนะนำกันนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ